หญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน ก้าวชิดยกจ้วงแทง แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ลุยแล้วนะ สอง ห้า สาม
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
รวมตัว
Dragon and Slayer have appeared.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่น
First blood.
ลุยแล้วนะ
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
ห้ามลังเล
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย สอง สอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ระวังพุ่มไม้
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ศัตรูหายไปแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า สอง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill! Shut down! An enemy has been defeated.
ช่วยดูโหดเกินเอนโซ
Enemy double kill!
มาดวลกับข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ว้าว ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
Enemy ultimate!
ขอโทษด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รวมกันเราอยู่ 5 2
Shut down!
9
Dragon has been defeated.
ยกจ้วงแทง 1 5ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง 3มาดวลกับข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
กำลังไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ถอย
สอง เชื่อ สาม
You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
Slayer has been defeated.
อยู่นิ่งๆสอง เก้าคิดยก
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้า
Double kill. Triple kill.
สอง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Nice assisting. Dark Slayer has been defeated.
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เก้าชิดยก
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
เชื่อ มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
An ally has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
An enemy has been defeated.
สอง
Your team has destroyed a tower.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ขอให้โชคเข้าข้างข้า
อยู่นิ่งๆ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
Enemy ultimate!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอย
สาม
Shut down. An enemy has been defeated. Double kill. Enemy onslaught.
เคลียร์คลิปเลนกลางที
Your tower has been destroyed.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
รวมตัว
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
Dark Slayer has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
สอง สอง ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ถอย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ถอย
Enemy bloodbath. You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. Shut down.
จะรอรับวิญญาณของข้า
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Double kill.
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูรวมตัว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ช่วยดู บัตเตอร์ฟลาย
Your team has destroyed a tower.
ถอย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
โจมตี รอส
You have been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เลนกลาง ระวังด้วย
Ultimate. Enemy double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Aced. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับข้า
โจมตี
เฮ้อ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
กำลังไป
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
รวมตัว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Infinite Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
An enemy has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้าง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ทูเช่
กำลังรอเกิด
An ally has been defeated. Shut down. Double kill.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย2 9ชิดยกจ้วงแทง
โจมตีป้อมศัตรูเลย เคลียร์เลนก่อน
2 2
ถอย
1
กำลังไป ช่วยดู ฟลอเรนติโน
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
รวมตัว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ถอย ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
Nice assist.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. Double kill.
2
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. You have been defeated.
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด กำลังรอเกิด Flicker พร้อมแล้ว ถอย
Your tower has been destroyed.
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที ต้องการกำลังเสริม รวมตัว
รวมกันเราอยู่
รวมตัว
Infinite Slayer has been defeated.
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
An enemy has been defeated. Onslaught.
มาดวลกับข้า
Double kill.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
An ally has been defeated. Dominating. You have a victory.
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ